พี่ลองดูใช่ไหม อะไรพี่
ไม่รู้ว่าตัวอะไรวะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลย ผมดิดนะครับ ซึ่งใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยขึ้นมาเขาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ ทุกคนคือเหงื่อเนี่ยแตกหมดเลยนะ แล้วก็มาเยือนนี่ครับผมห้างอันนี้นะครับผมนี่ซึ่งผมเนี่ยมาใครไม่ได้ครับ นอกจากนี่นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับผม
สวัสดีครับแจ็คคนลุยป่านะครับทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากไปกดติดตามหน่อยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมพาพี่ดินนะครับ มาทำห้างใหม่นะทุกคนนะห้างตรงนี้ก็เป็นห้างใหม่ที่อยู่บนยอดเขานะวิวข้างบนเนี่ยดีมากๆเลยนะ
ใช่แล้วก็แจ็คมาเนี่ยผมบอกเลยว่า สูงมากครับทุกคนคือผู้ผมเนี่ยปีนเขาขึ้นมานะโอ้โหได้เหงื่อเลยนะอย่างกับแบบอาบน้ำเลยนะทุกคนเสื้อเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับผมโอ้แล้วก็อีกอย่างเนี่ยวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะ นี่นะครับเป็นห้างที่น้องแจ็คได้ทำไว้นะครับทุกคน นี่นะครับเป็นห้างตรงนี้นะครับแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยที่แจ้งหามุมเนี่ยผมว่าต้นไม้ต้นเนี้ยสวยมากนะครับดูกิ่งก้านอะไรขึ้นสวยแล้วก็ใบเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเขียวเลยนะไม่เหมือนจากต้นอื่นๆนะครับต้นอื่นๆเนี่ยก็ดูดิครับ สภาพแวดล้อมก็เริ่มจะแห้งเหี่ยวกันหมดแล้วนะครับผมยกเว้นต้นนี้นะนี่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมกับน้องแจ็คเนี่ยจะมาช่วยกันนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ อาสาให้น้องแจ็คพามานะครับแล้วก็จะมาช่วยน้องแจ็คทำให้เสร็จนะครับวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าแผนของเราเนี่ยจะทำเสร็จเปล่าแต่พวกเราคิดว่าเอาให้เสร็จนะแจ็คนะ
เอาให้เสร็จ
ใช่
มันก็ไม่หนักหนาเลยนะ
ไม่หนักหนาแล้วใช่ใช่ทุกคนก็ในวันนี้ก็มาแคมป์ตรงนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าตอนเวลาเสร็จสมบูรณ์เนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะก่อนอื่นเนี่ยผมกับน้องแจ็คเนี่ยก็จะขอ นั่งพักก่อนนะครับทุกคน ร้อนมากแล้วก็เสื้อเนี่ยเปียกหมดแล้วนะ
หาอะไรผูกไว้ก่อนก็ได้ไหม
ได้ อันนี้ก่อนนะ อ่ะแจ็คตอกฝั่งนั้นก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ ผมทำไอ้นี่ก็ มันยืนไม่ถนัด
เอามือออก
ดีพับเลย มันแตก พับเลยพี่
มือ
ดี
อย่างนั้นแหละ
พอแล้วแค่นี้ก็ เหลือเลยนะ
ประมาณนี้นะตรงนี้
ต้องสองอัน เพราะว่ามันก็จะไกลเกินเนาะ ขาเรายาวด้วยดิ
ใช่เดี๋ยวตอกตะปูตรงนี้ก่อนที่แจ็คว่าตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่พี่ตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ตอกเลย
ยืนตรงนี้มันง่ายกว่า ผมตีก่อนนะ
แตก
เหมือนค้อนจะหลุด
ครับ
ไม้นี่มันอ่อนนะ
ครับเหมือนพี่ครับ
พับขึ้นหรือพับลง
ครับแล้วแต่
ขึ้น
ได้ขึ้นได้
โอ้โหไม่ได้จริงๆ ไปใช้ตะปูใหญ่ใช่ป่ะ
อืม
ตัวนี้ก็โอ้โหเหลือแล้ว
เจ๊
ไหวเปล่าพี่
ไหวนะ
เดี๋ยว
ดูนะ นี่นะ โอเค
เดี๋ยวผมตัดก่อนนะ
อ่า
มันต้องใช้ประมาณอีกสักกี่ท่อนนะ 2 3นะ
อืม อ่า
3นี่ความยาว2 3โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
อันนี้น่าจะตอบดูได้
อันนี้เอาติดต้นไม้เลยนะ
เออติดต้นไม้ได้เผื่อไว้เลย
เนี่ยพอดีเนี่ยความยาวเนี่ย
เออ
มันก็เพื่อไปทางนู้นหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เออ แต่พอดีใช่ไหมอันเนี้ย
พอดี
จะได้ตัดตรงนี้ออกหน่อยด้วย
เนี่ยเหรอ
เออ
ได้
ยังยาวอยู่
พี่ลองดูใช่ไหม
จะเอาเท่ากันเลยเหรอ
ไม่เท่าก็ได้เผื่อ ขอนู้น
ข้อนี้นะ เดี๋ยวจะตอกเนี่ยเออ
เนี่ย
เออข้อตรงนี้เออเนี่ยตอกกันนี้ ตอกก่อนเลย
ข้อไหนพี่ต่อก่อนนะ
ตอกก่อนก็ได้อะตอกเลย มีสามอยู่ละ
ใช่อันนี้มันเล็กไง
อืม
เนาะ
ใช่
จริงๆเราต้องใช้ไม้เล็กนะ
อืม
ไม้ไอ้พวกนั้นนะเนาะ
ใช่ไม้ลวก
ใช่
ใช้ไม้ลวกกันอยู่แต่
อยู่
ที่นะ
ใช่ต้องที่
อืม
อ๋อ ทุ่งมาเหรอ
เนี่ยตี
อ๋อ
เข้าอย่างเงี้ยแล้ว ได้ ไม่เอาตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยว ถึงป่ะ
ถึง ค้างไปแล้ว
ก็เยอะถึง ถึงก็โอเค
อืม ไม่โดนไม้เลย เนี่ยตอกให้ ดีนะ เนี่ยดีฮะ
เดี๋ยวเรื่องมันแตกไปแล้ว ไม่ทันได้ หนักข้างซ้าย
โอเค
นี่ประมาณไหน นี่เหรอ ในข้อนี้ปะ
ไหนยาวไป
ข้อนี้อ่ะ
ข้อนี้พอ โอ้ทุกคนครับและแล้วเนี่ยคานของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เย็นด้วยแล้วนะครับก็เป้าหมายของพวกเราเนี่ยคือวันนี้เนี่ยต้องได้พักนะครับคือเราเนี่ยจะทำให้เสร็จเลยนะในวันนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยผมกับน้องแจ็คเนี่ยก็จะไปตัดไม้นะเพื่อมาทำฝ้านะครับขึ้นมาปูแล้วก็เหลือแค่แนวกันตกนะครับนี่คานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่ ค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับทุกคนดี แบบ นะ เป็นไงบ้างแจ็คผลงานตัวเอง
พี่ดินเนี่ยฝีมือสุดยอดนะครับทุกคนนะ
<laughs> ฝีมือสุดยอด
เป็นผู้รับเหมาได้เลยนะผมบอก
ผู้รับเหมา
เรื่องการสร้างห้างหรือว่าสร้างบ้านอะไรพวกนี้นะคือ มือหนึ่งเลยนะครับ
มือหนึ่งใช่ไหม
อีกมือหนึ่งเนี่ยไม่ว่างครับทำอะไรอยู่ไม่รู้
<laughs> เหลือแค่มือเดียวนะ
เหลือแค่มือเดียว
โอ เคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงผมกับน้องแจ็คก็จะลงไปข้างล่างนะครับในการตัดไม้แล้วก็ทำฝ้านะก่อนที่จะมืดไปกว่านี้นะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ ผมกับน้องแจ็คเนี่ยเพิ่งที่จะสับฝ้าเสร็จกันนะครับ กำลังแบกฝ้าเนี่ยขึ้นไปใส่บนห้างต้นไม้ของเรานะครับ วันนี้เนี่ยแผนของเราเนี่ยคือเราจะทำให้เสร็จนะครับผม ไปลุยกันต่อครับ ก่อนที่จะมืดมากกว่านี้ ไป วางนะ ดันมาเลย
โอเค บ้านเลยไทย บ้านเลยไทยห้างไอ้วายบอก
ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยนะ
น่าจะเยอะเกินนะ เดี๋ยว ผมเอาสองอันนี้
เก็บไว้ข้างบนเลย
พาดไว้นี่ก่อน
โอเค นี่ เนี่ย อันนี้เอาขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ แจ็คปูตรงนั้นเลย เออ ปูเลย ปูตรงนั้นเลย มันต้องเฉียงอย่างนี้ว่ะ ไอ้แจ็ค ได้ไหม
เออ ได้ดิ ดูอันนู้นมันเล็กกว่าปะ ถ้ามันเล็กกว่าก็พอดี เออ อันนี้พอดี โอเค
โอเค เอาอันนี้เสียบเข้า
เดี๋ยว พี่ มันต้องหลบอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ หลบ ประมาณนี้นะ
ตัดไม้ออกเลย โอเค ได้
เดี๋ยวเอาอันนี้คมออกหน่อยนะ เดี๋ยวมันบาด ตรงกลางอีกอันนะ พอแล้วมั้ง
หนึ่ง สอง สาม
ต้องตีครึ่งหนึ่งของมันพี่
ตีสุดแล้ว ทุกคนสุดท้ายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคืนนี้ก็ดึกเลยนะครับผมแล้วก็เราสามารถพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมกับน้องแจ็คก็จะเอากระเป๋าข้าวของเราเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วก็มาประกอบอาหารกินกันดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวก่อนที่จะดึกมากกว่านี้นะทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะ ปรุงไว้เสร็จแล้วอันนี้เหลือแค่คั่วให้มันสุก
เลยครับ โอเคเป็นสองคน น่ากินมาก <coughs> รู้แล้ว เหมือนที่เขาขายนะ
คล้ายๆไก่ย่างอ่ะ
แต่สีมันน่ากินเนี่ย
เราทั้งสองคนเนี่ยก็กินข้าวเสร็จกันแล้วนะครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยเราก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะซึ่งเหนื่อยมากนะครับในการสร้างที่พักตรงนี้เนี่ยคือไม่สูงมากนะแจ็คนะประมาณสัก
ไม่สูงมาก
กี่เมตรนะ ประมาณ
6 เมตร
6 เมตรนะครับที่เราอยู่บนต้นไม้แห่งนี้นะแล้วก็กิ่งไม้เนี่ยมันจะแตกง่ามเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะผมบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่แจ็คเนี่ยหาทำเลดีมากเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยเหนื่อยมากนะทุกคนแล้วก็เราเนี่ยพยายามทำให้เสร็จนะ จน กี่ทุ่มนะ2 ทุ่มนะครับแล้วก็เราก็มานั่งทำกับข้าวอีกกว่าจะได้กินเนี่ยประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็อ่อนแรงเหมือนกันนะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพวกผมทั้งสองคนเนี่ยก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับแล้วก็มาชมกันอีกทีหนึ่งในพรุ่งนี้เช้านะครับในป่าธรรมชาติแห่งนี้นะครับว่าจะงดงามขนาดไหนแล้วก็ในค่ำคืนนี้จะหนาวหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแจงนะ
ไม่แน่ใจพี่
ใช่แต่บริเวณที่พวกผมอยู่เนี่ยคือยอดเขานะทุกคนแล้วก็บริเวณใต้ห้างของพวกเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมีพวกหนูนะเดินค่อนข้างที่จะดังเลยนะทุกคนอยู่บริเวณใต้ห้างเดินไปเดินมาเนี่ยเราก็พยายามหาส่องนะแต่ก็ไม่เจอตัวนะน่าจะตัวไม่ค่อยใหญ่นะพอข้างล่างนี่ก็จะมีพวก ไม้ไผ่เนี่ยค่อนข้างที่รกนะแจ้งนะ
อืม
มันน่าจะแบบแอบอยู่นะโอเคไงนะครับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผม
อะไรพี่
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ว่าตัวอะไรวะ
หนูปะ
เดินยังไม่ใช่หนูเลยแจ็ค
แต่เดินมันเสียงดังนะ
เออ
คือเสียงมันเสียงเดินมันไม่ใช่เสียงหนูนะ เห็นไหม ทางนู้นเลยพี่ ทางนู้นทางนู้น มันจะมีพวกหนูตัวใหญ่อะ เนาะ
ได้ยินมันเดินอยู่นะ
แต่มันไม่เหมือนเสียงหนูนะ
จะลองส่องฝั่งนู้นดิ
เดี๋ยวต้องกลับมาอีกเพราะว่ามันดังหลายรอบแล้ว เดี๋ยวต้องมีเดินกลับมา
เจอไหม
ไม่มี มันต้องดังปุ๊บแล้วก็เปิดเลย
สวัสดียามเช้านะครับทุกคนตอนนี้เราทั้งสองคนก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อย อากาศเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะแล้วก็ในช่วงมืดๆเนี่ยดึกๆหน่อยๆนะครับจะมีพวกสัตว์เนี่ยเดินใต้ห้างของเรานะจะเป็นพวกหนูมากกว่านะพยายามหาส่องแล้วก็ ไม่เจอนะครับคือเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียงดังเลยนะครับในช่วงหน้าแล้งแบบนี้เนี่ยมีสัตว์อะไรเนี่ยเดินเนี่ยเราเนี่ยได้ยินกันหมดเลยนะ ก็หลังจากนี้เราก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะรอให้มีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมาต่อเติมในส่วนที่เหลือให้สมบูรณ์มากกว่านี้นะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแนวกันตกแล้วก็ มันต้องเสริมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับในห้างอันนี้นะทุกคนเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยมาทำนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราทำเนี่ยจนมืดเลยนะ เราก็พยายามจะทำให้เสร็จนะสุดท้ายก็ปูฝ้าอะไรทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถเข้ามาพักผ่อนได้ตามสบายนะครับทุกคนนี่สามารถพักผ่อนได้เลยโอเคหลังจากนี้ก็ เก็บข้าวของแล้วก็กลับบ้านดีกว่านะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็คอยดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ